สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมายาวีพลังชีวิต ช่องที่จะนำพาให้คุณตื่นรู้กับพลังของชีวิตค่ะ ช่วงนี้นะคะ มีเรื่องดีๆที่จะมาบอกกับ 7 ลัคนาราศีที่มีดวง เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมีเมตตา ถึงเวลาดวงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือ เมื่อดาวพระเกตุโคจรมาเป็นพลังส่งเสริมให้เกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ จะยาวไปจนถึงเกือบกลางเดือนสิงหาคม เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 ไปนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครได้ฟังคลิปนี้ให้รีบ เรียกได้ว่าอธิษฐานจิตนะคะ ขอพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยดลบันดาลให้ชีวิตของเรานั้นเกิดความสุขความสำเร็จ เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ได้เลยค่ะ เมื่อได้ยินได้ฟังคลิปนี้แล้ว ให้รีบนำไปปฏิบัติเลยนะคะ ถ้าช้าจะเสียการค่ะ ซึ่งคลิปนี้แอดได้นำวิธีการนำเคล็ดลับนำความรู้ในเรื่องการอธิษฐานจิตที่ถูกต้องที่ได้ผลมาแนะนำให้ทั้ง 7 ลัคนาราศีได้นำไปใช้ เพื่อที่จะได้เกิดประโยชน์เกิดผลสำเร็จอย่างที่เรานั้นต้องการ โอกาสที่ดีนานๆจะมีมาครั้งหนึ่ง หลังจากที่พวกเรานั้นได้ประสบกับชีวิตที่ย่ำแย่มานานนะคะ โอกาสนี้รีบทำเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นด้วยการที่อาศัยพลังบุญของเราร่วมกับพลังอำนาจบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ จะช่วยให้ดลบันดาลให้สิ่งที่เราปรารถนานั้นสำเร็จได้มีประสิทธิภาพและเร็วขึ้นด้วยค่ะ 8 ราศีนี้ตกเป็นลูกรักลูกห่วง ของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลาย รวมทั้ง บรรพบุรุษทั้งหลายของเราด้วย แบบว่า ทำตัวดีๆนะลูกให้นอบน้อมเข้าสู่ความเมตตาเอ็นดูของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะช่วงนี้ ให้ทำบุญทำทาน นั่งภาวนา อุทิศบุญแล้วอธิษฐานจิตตั้งมั่น ด้วยใจที่แน่วแน่และศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมด้วยนะ อธิษฐานขอพรท่าน เทพองค์ใด เทวดาองค์ใดที่เรานั้นมีความศรัทธา มีความเคารพนับถือเชื่อมั่น ท่านที่เราเคยเชื่อมบุญกับท่านไว้ จนท่านนั้นได้รับรู้แล้วว่า เรามีความศรัทธากับท่านอย่างแท้จริง ก็ขอให้เรานั้นขอพลังบุญศักดิ์สิทธิ์จากท่าน มาเสริมบุญบารมีที่เราได้ทำอยู่ไว้ ให้ช่วยดลบันดาล ให้สิ่งที่เราหวัง สิ่งที่เราปรารถนานั้น มีความราบรื่นแคล่วคล่อง ไร้อุปสรรคใดๆ ขอให้สิ่งที่เราหวังและตั้งใจ จงสำเร็จดังใจดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ราศีทั้ง 8 ราศี รวมทั้งลัคนาด้วยนะคะ ได้แก่ราศีกันย์ ราศีมังกร ราศีมีน ราศีเมษ ราศีเมถุน ราศีธนู ราศีกรกฎ และราศีพฤษภค่ะ ทั้ง 8 ราศีนี้ เมื่อดวงดาวของเรามาอยู่ในดวงของเทพรักษา ฟ้าคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา อุปถัมภ์โน้มนำให้เรานั้นเจริญก้าวหน้า ท่านเมตตาเรา ช่วงนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีมากๆ นานๆที่เราจะมีโอกาสอย่างนี้ ดังนั้น ท่านทั้งหลายที่เกิดใน 8 ลัคนาราศีนี้นะคะ ขอให้ท่านนั้นจงตั้งใจฟังแล้วนำไปปฏิบัติเพื่อที่จะได้พลิกชะตาชีวิตในช่วงนี้ของเรานะคะ เป็นโอกาสที่ดีมากๆ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามเอาไว้ช่อง มายาวีพลังชีวิตนะคะ ช่องนี้จะแนะนำสิ่งดีๆให้คุณสรรหาสิ่งดีๆมาให้คุณค่ะ และอย่าลืม หากท่านมีเพื่อนมีญาติพี่น้องมีบริวาร มีคนรู้จักที่เกิดใน 8 ลัคนาราศีดังต่อไปนี้ กรุณาแชร์ไปเป็นธรรมทาน เป็นวิทยาทาน ให้เขาได้นำไปใช้ เปลี่ยนแปลงชีวิตให้ชีวิตนั้นดีขึ้นด้วยค่ะ ก็จะได้เป็นการสร้างบุญบารมีไปอีกหนึ่งทาง นี่เป็นการเสริมบุญให้ตัวเองตั้งแต่แรกเริ่มเลยค่ะ แชร์ไปนะคะ แชร์ไปค่ะ เพื่อที่คุณจะได้มีบุญตั้งแต่วันนี้ เป็นการที่จะได้ใช้บุญนี้ไปต่อเติมให้ชีวิตนั้นประสบความสำเร็จอีกทางหนึ่งค่ะ เราต้องรู้ด้วยว่าเราต้องทำอย่างไร นี่คือสิ่งที่สำคัญ เมื่อมีดวงแบบนี้ เราก็ต้องรู้ว่าเราจะทำอย่างไร นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ดังนั้น เราจะต้องมาเรียนรู้ว่าเราต้องทำอย่างไร เราจึงจะสื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดผล ให้สมดังหวังดังปรารถนาได้จริง เคล็ดลับของการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดา บรรพบุรุษ ให้สมปรารถนาก็คือ การอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ถือเป็นการขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเป็นพลัง เสริมให้เรานั้นสมปรารถนา หรือไม่ก็เป็นการไปขอความช่วยเหลือ แล้วหวังผลการอธิษฐานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพยดา แล้วก็สรรพวิญญาณ บรรพบุรุษทั้งหลายของเราเหล่านั้น ขอท่านเลยตรงๆแบบนี้ โดยเราจะต้องมีพลังบุญของตัวเองมาก่อน และเราต้องรู้ด้วยว่าเราต้องอาศัยพลังบุญของตนเองนั้นเป็นที่ตั้งไว้ก่อนด้วยนะคะ สิ่งสำคัญก็คือเราก็ต้องสร้างบุญสร้างบารมีไว้นั่นเองค่ะ ดังนั้นหากแชร์ไปในตอนนี้ นั่นก็คือการสร้างบุญอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบูชาเทพ การบูชาพรหม การบูชาเทวดาเทพารักษ์ หรือแม้แต่พระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้ดับขันไปแล้ว พิธีการนี้เป็นพิธีกรรมโบราณ ซึ่งเรานำมาผสมผสานเข้ากับความเชื่อทางพระพุทธศาสนา ให้เรา จงคิดตั้งคำอธิษฐานไว้ด้วย เพื่อเป็นการขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ท่านทั้งหลายได้มาช่วยเสริมพลังบุญของเราให้ถูกต้องตามสิ่งที่เรานั้นปรารถนา สิ่งที่เรานั้นหวัง จะได้มีคำอธิษฐานที่ถูกจริตที่เราต้องการค่ะ และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา สิ่งที่เรานับถือทั้งหลายเหล่านั้น ท่านนั้นมีอำนาจที่สูงกว่าเรามากนัก ท่านก็จะมาช่วย มาดลจิตใจให้เรานั้น เกิดการกระทำที่ดี ที่จะนำสู่ความสำเร็จ และจะช่วยปัดเป่าอุปสรรคที่จะมาคอยขัดขวาง ให้ชีวิตของเรานั้น หมดอุปสรรคไป มีความราบรื่น ในการใช้ชีวิตและการดำเนินกิจการ มีการคล่องตัว แม้ว่าเราจะทำการสิ่งใด ก็จะนำพาให้ชีวิตของเรานั้นประสบความสุขความสำเร็จได้ หลักการอธิษฐานจิตวันนี้ แอดจะได้นำหลักของการอธิษฐานจิตที่เป็นแนวทางที่ถูกต้องที่ดีงามมาให้ทุกท่านได้ไปเป็นแนวทางในการอธิษฐานนะคะ การที่เราจะทำการอธิษฐานสิ่งใดก็ตาม อันดับแรกคือ เราจะต้องได้ประกอบบุญได้สร้างบุญมาก่อน ด้วยการทำทานการถือศีลภาวนาตามหลักของพุทธศาสนา บุญของเราที่ได้ทำไม่ว่าจะเป็นทาน ไม่ว่าจะเป็นศีล ไม่ว่าจะเป็นภาวนา จะก่อให้เรานั้นมีบุญ เมื่อเรามีบุญ เราก็ทำการเชื่อมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เรานั้นมีความเคารพมีความศรัทธา ด้วยการที่เราจะต้องนำบุญที่เราได้นั้นไปอุทิศบุญให้กับท่าน การอุทิศบุญส่วนกุศลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นก็เพื่อ ให้ท่าน จะได้รู้จักเรา การอุทิศบุญทำอย่างไร การอุทิศบุญให้ทำด้วยวิธีการง่ายๆ ด้วยการที่เมื่อเราทำบุญอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการแชร์คลิปนี้ไปสู่สาธารณะ ขณะที่แชร์ก็ให้เราคิดว่าขออุทิศบุญนี้ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้ามีความศรัทธาก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามท่านไป ดังนี้นะคะ การอุทิศบุญทำได้ง่ายๆให้อธิษฐานอุทิศเลยในขณะที่เราทำท่านก็จะได้รับเลย หากว่าท่าน มีการทำสังฆทานมีการนั่งสมาธิหรือมีการหยิบยื่นการให้ทานให้น้ำแก่ใครให้เงินแก่ใครให้เสื้อผ้าข้าวของแก่ใครให้อาหารแก่ใครท่านตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญเลยค่ะ อุทิศตอนนั้นเลยเพื่อที่ให้เขาจะได้รับบุญในตอนนั้นเลยด่วนที่สุดเร็วที่สุดเพราะบุญที่เราทำกระแสบุญจะเกิดในวินาทีนั้นที่เราทำบุญเมื่อเราอุทิศบุญกระแสบุญนั้นก็จะวิ่งเข้าสื่อเข้าไปถึงผู้ที่เราอุทิศบุญทันทีส่วนการกรวดน้ำนั้น เป็นการทำทีหลังซึ่งการกรวดน้ำคือการที่เราได้บอกบุญให้ พระแม่ธรณีได้เป็นพยานในการที่เราได้ทำบุญ เพื่อที่เราจะได้ มีพยานในการที่จะไป เอ่ยอ้างกับยมบาลเมื่อเราได้สิ้นอายุขัยไป แต่การอุทิศบุญต้องรีบอุทิศในขณะที่เราทำเลยค่ะ นี่เป็นเคล็ดลับนะคะ เมื่อเราได้อุทิศบุญแล้วท่านก็รู้แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รู้แล้วว่าเรานั้นได้อุทิศบุญให้ท่าน ท่านก็จะรู้จักเราบุญนั้นก็จะเชื่อมระหว่างเรากับท่านให้ท่านได้รู้ว่ามนุษย์คนนี้หนอที่มีความศรัทธาในตัวเราที่จะมาพึ่งบุญบารมีของเรา นี่ค่ะเป็นหลักการง่ายๆเลย เมื่อเราได้อุทิศแล้ว เราก็ จะต้องทำอย่างไรต่อไป เดี๋ยวจะได้เล่าให้ฟังนะคะ แต่หลักการอุทิศบุญนั้นเราจะได้อะไรจะมาเล่าให้ท่านฟังว่าการอุทิศบุญมันจะมี ผลที่จะเกิด3ประการก็คือ 1 มันจะทำให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีพลังมากขึ้นเพราะเราเอาพลังบุญไปให้ท่าน ท่านก็มีพลังเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะได้นำพลังนั้นมาเกื้อหนุนช่วยเราช่วยผู้ที่ร้องขอให้ได้สำเร็จสมประสงค์และ เราก็ยังได้บุญกุศลนั้นเพิ่มเป็นทวีคูณขึ้นอีกด้วยนะคะเพราะว่าการที่เรามีความเมตตามีจิตใจที่ดีแบ่งบุญให้ผู้อื่นก็จะทำให้จิตของเรานั้นบริสุทธิ์และละเอียดขึ้นบุญของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเป็นบุญ2ต่อ3ต่อรวมทั้งเราได้อุทิศให้ไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาที่เราเคารพหรือเทวดาประจำตัวเราท่านก็จะได้บุญมากขึ้น นี่เป็นพลังบุญที่จะเพิ่มขึ้นเรียกว่าเป็นการทำบุญที่ฉลาดค่ะ ทำอย่างไรจึงจะได้บุญเพิ่มขึ้นนี่แหละค่ะหลักการง่ายๆ ข้อที่2การอุทิศบุญ จะทำให้เกิดอะไรขึ้นข้อที่2คือเป็นการเชื่อมบุญเชื่อมกระแสจิต เหมือนเรานี้ได้น้อมนำตัวเองไปให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ได้รู้จักได้รู้ว่าเราเคารพนับถือท่าน เรามีความศรัทธากับท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้รู้จักเรา ก่อนที่เรานั้นจะได้ขอความช่วยเหลือจากท่านนั่นเอง สิ่งที่เราจะได้จากการอุทิศบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้อที่ 3 ก็คือ เป็นการแจ้งเจตจำนง แจ้งความประสงค์ในกิจที่จะขอให้ท่านนั้นช่วยเหลือ นี่คือ 3 ข้อที่เราจะได้จากการที่เราอุทิศบุญเชื่อมบุญต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ การที่จู่ๆเราจะเดินไปยกมือไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วขอให้ท่านช่วยเหลือนั้น มันเป็นการยากถ้าหากท่านไม่รู้จักเรามาก่อน หรือการที่เราอยู่ๆเราจะยกมือขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย โดยที่จุดธูปขอโดยที่เราไม่มีการเชื่อมบุญมาก่อน มันก็เป็นไปได้ยากเช่นกัน การที่เราเห็นผู้ที่อธิษฐานแล้วเขาได้สำเร็จดังที่เขาปรารถนา เพราะเวลาที่เขาทำบุญใดๆก็ตาม เขาก็จะมีการอธิษฐานจิต อุทิศบุญให้กับเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกๆครั้งหรือบางครั้งนั่นเอง การที่เราได้อธิษฐานมันก็เป็นการได้เชื่อมบุญให้ท่านได้รู้จักเราแล้ว เมื่อเราเดือดร้อนเราอยากจะให้ท่านช่วย ท่านก็จะได้มีจิตที่จะเมตตาเอ็นดูเรา และผลบุญที่เขาได้ทำมาในอดีตชาติมันก็มีมาก ก็จะดลบันดาลให้สิ่งที่เราหรือสิ่งที่เขาขอนั้นเป็นไปได้โดยเร็วสมประสงค์โดยเร็วด้วย สิ่งสำคัญก็คือเราทำบุญแล้วเราต้องอุทิศบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ผลที่จะเกิดขึ้นจะสำเร็จเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับผลบุญในอดีตที่เรานั้นได้สั่งสมมา แล้วก็ผลจากการกระทำในปัจจุบันที่เราได้ทำด้วย หากเราได้ทำกรรมใหญ่ในปัจจุบัน ผลบุญก็จะส่งผลช้า แต่ถ้าเราทำแต่คุณงามความดี ผลบุญนั้นก็จะส่งผลเร็ว พลังบุญนั้นก็จะส่งผลให้เราประสบความสุขความสำเร็จได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมเราจะต้องขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่ในภพที่สูงกว่าเราค่ะ ท่านมีพลังอำนาจ มีอิทธิฤทธิ์ที่สูงส่งกว่าเรา ท่านสามารถที่จะดลบันดาลให้อะไรเกิดขึ้นได้ เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าท่านมีปาฏิหาริย์สร้างปาฏิหาริย์สร้างพลังอำนาจที่จะทำให้เรานั้นประสบความสุขความสำเร็จได้ดีกว่าเรานั่นเอง เป็นผู้ที่เราสมควรจะต้องสักการะบูชาทำความเคารพ และขอโมทนาคุณความดีพลังของท่าน เพื่อที่จะให้ท่านนั้น คุ้มครอง ปกปักรักษา และดลจิตดลใจให้เรานั้นก้าวเดิน หรือทำหรือคิดไปในแนวทางที่ถูกที่ต้องที่จะนำพาให้ชีวิตเรานั้นมีความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า นี่คือสิ่งที่ท่านมีอำนาจ และเราก็สมควรที่จะไปอาศัยพึ่งบุญบารมีของท่าน เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นท่านเป็นผู้ที่มีอำนาจมีศีลมีธรรม ยิ่งพระอริยสงฆ์เจ้า ท่านดับขันไปแล้ว ท่านยิ่งมีความเมตตาต่อพุทธศาสนิกชนอย่างเราๆมากเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมีความศรัทธา มีความเชื่อมั่นที่แรงกล้า มีจิตที่แน่วแน่มาก พอที่จะ กล่าวสัจวาจามากพอที่จะ อธิษฐานจิต และคำอธิษฐานจิตทุกคำเราจะต้องมีความมุ่งมั่น มีความแน่วแน่ มีความศรัทธา มีจิตที่ตั้งมั่นที่จะกล่าวในทุกๆคำด้วย แอดได้นำตัวอย่างการกล่าวคำอธิษฐานจิตที่ถูกต้องมาให้ เพื่อนๆได้นำไปใช้นะคะ ก่อนอื่นให้ พนมมือแล้วก็ตั้งจิตให้แน่วแน่นะคะ กล่าวดังนี้ ข้าพเจ้าให้บอกชื่อบอกนามสกุล อายุ กี่ปี แล้วกล่าวดังนี้ค่ะ ขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ และหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อีกทั้งเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า เทวดาที่คุ้มครองข้าพเจ้า พระนามว่าก็เอ่ยไปค่ะ จะท้าวเวสสุวรรณ จะ พระแม่ธรณีหรืออะไรก็ว่าไป และท่านท้าวพระยายมราช จงได้โปรดสงเคราะห์ ระงับกรรมที่เป็นอกุศลที่มาตัดรอนชีวิต อายุ การงาน การเงิน หรือความสุขในครอบครัวของข้าพเจ้าไว้ก่อน เพื่อที่จะให้ข้าพเจ้านั้นจะได้มีโอกาสได้ทำการงานที่ดี เพื่อให้สำเร็จ เพื่อได้เป็นประโยชน์ในทุกสิ่ง เพื่อที่จะได้บำเพ็ญบุญบารมี ทานศีลภาวนาในการอันสมควร และขอให้ลูกหลานบริวารทั้งหลายของข้าพเจ้าจงอยู่ในปกครองที่ดี และช่วยเป็นกำลังในการเสริมสร้างกิจการงานให้สำเร็จลุล่วง อุปสรรคในกิจการงานทั้งหลายจงอย่าได้เกิดมีแก่ข้าพเจ้า กล่าวดังนี้นะคะ อันนี้คือ เป็นตัวอย่าง ซึ่ง ตัวอย่างนี้เราจะใช้ไปเป็นแนวทางในการอธิษฐานจิต แต่การอธิษฐานจิตของแต่ละคน จุดประสงค์จุดมุ่งหมายความปรารถนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราก็ใช้แนวทางนี้ไปดัดแปลงใช้ตามที่เรานั้นมีความปรารถนา เพราะนี่เป็นเพียงแนวทางในการอธิษฐานเท่านั้น ท่านสามารถที่จะเสริมในสิ่งที่ท่านปรารถนาเข้าไปได้ อาจจะมีความปรารถนาอยากจะขายที่ขายบ้านขายรถให้ได้ ก็ให้กล่าวเสริมเข้าไปค่ะ บางท่านก็อาจกำลังปรารถนาจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สอบเข้างานใหม่ หรือไปสมัครงาน บางท่านอาจต้องการให้โปรเจกต์งานของท่านผ่าน ก็ขอให้ท่านนำแนวทางการอธิษฐานจิตนี้ไปใช้ ซึ่งการอธิษฐานจิต กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพยดาทั้งหลาย ต้องอธิษฐานด้วยคำพูดที่ไม่เป็นการก่อกิเลสหรือบาปกรรม การอธิษฐานจิตต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องมีจุดประสงค์เพื่อขอพรและโมทนาบุญเท่านั้น มีจิตอันเป็นกุศลต่อกัน มุ่งไปในการปฏิบัติที่เป็นสิริมงคล ซึ่งจะนำไปสู่สิ่งที่เรานั้นปรารถนาให้สำเร็จสมความตั้งใจ การอธิษฐานจิตใดๆที่เป็นไปด้วยการก่อกิเลส การก่อบาปกรรมนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านย่อมไม่นำพา การอธิษฐานจิตทุกครั้งจึงต้องกล่าวไปด้วยความระมัดระวัง ให้ทุกท่านนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้ วันนี้ท่านได้ฟังคลิปนี้เลย ไม่อย่างนั้นจะล่วงเลยเวลา จะเสียเวลา จะเสียโอกาสดีๆ เมื่อเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านเมตตาได้เปิดใจ เปิดโอกาส ให้เราทั้งหลายทุกคนนะคะ ที่เกิดใน 8 ลัคนาราศีนี้ในช่วงนี้นะคะ ให้รีบน้อมกายน้อมใจ ไปไหว้ ไปบูชา ไปขอพร เรียกได้ว่าประจบได้ก็ให้รีบประจบท่านเลย เพราะเราประจบด้วยความดีงามค่ะ ท่านกำลังใจดีกับเราอยู่ มีโอกาสรับเงินจากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บรรพบุรุษในช่วงนี้ค่ะ รีบไปทำซะนะคะ โอกาสดีของท่านแล้วค่ะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะ จากมายาวีพลังชีวิตนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามช่องมายาวีนะคะ กรุณากดติดตามไว้เลยนะคะ และถ้าอยากได้บุญจากการแชร์ก็รีบแชร์เลย นี่คือบุญจากการให้ทำเป็นทานและ ให้ความรู้เป็นทานค่ะ จะได้นำบุญนี้มาเสริมต่อสร้างบารมี สร้างความสำเร็จต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ